คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆไปดูร้านขายต้นไม้ในสวนนงนุชกันค่ะ ที่สวนนงนุชก็จะมีร้านขายต้นไม้ ด้านซ้ายมือตรงประตูทางเข้านะคะ ที่เราจะซื้อบัตรค่ะ อยู่ด้านหน้าค่ะ ไม่ต้องเสียค่าบัตรก็สามารถซื้อได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่ามีไม้สายพันธุ์ไหนน่าสนใจบ้างนะคะ อันนี้ก็ เคราฤาษีค่ะ ราคา 30 บาท ด้านบนเป็นสับปะรดสีนะคะ ส่วนตัวนกว่าราคาไม่แพงค่ะ เดินเข้าไปก็จะมี หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ให้เราได้เลือกชมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ออกดอกได้ตลอดทั้งปีค่ะ พิทูเนียเป็นไม้ดอกนะคะ มีให้เราเลือก หลายสีเลยค่ะ ที่นี่จะมีประมาณ 3 สีนะคะ อันนี้ก็เป็น ฤาษีผสมค่ะ ถือว่าต้นใหญ่ค่ะ เพราะว่านกเคยซื้อต้นละ 25 บาทเนี่ย ต้นเล็กนิดเดียวเองนะคะ ดาวเรืองค่ะ ก็เป็นไม้ดอกอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่เลี้ยงค่อนข้างง่ายค่ะ ต้นละ 25 บาทเช่นกันนะคะ ต่อมาขาดไม่ได้เลยค่ะ สับปะรดสีนะคะ ด้านขวามือ ทูเนียด้านบนนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นคริสติน่าค่ะ 25 บาทนะคะ เป็นไม้ที่สามารถไปปลูกทำรั้วนะคะทำพุ่มได้นะคะ ต้นใหญ่ได้นะคะ อันนี้นาคราชค่ะ สนนราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ก็กระถางใหญ่มาก กว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้เนี่ยนกว่าใช้เวลาหลายปีค่ะ เป็นพืชอวบน้ำวิธีการเลี้ยงการดูแลก็คล้ายๆกับแคคตัสค่ะ เขาก็จะจัดวางไว้เป็นซุ้มๆแบบนี้นะคะ อยู่บนชั้นค่ะ เรามาดูสับปะรดสีค่ะ ราคา 50 บาท อันนี้นกก็ถือว่าถูกเพราะว่า ให้ดอกแล้วนะคะ ดอกสวยทุกต้นเลยค่ะ มาที่เก่งจีนค่ะ อันนี้เป็นพรมเปอร์เซียนะคะ 120 บาทนกว่าค่อนข้างที่จะกระถางใหญ่เลยค่ะ พันไม้ที่อยู่ในร้านเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพันไม้ที่ปลูกประดับในสวนนงนุชทั้งนั้นค่ะ อันนี้เป็นงาช้างใบพัดนะคะ งาช้างก็จะออกด้านข้างนะคะ เราก็เรียกงาช้างใบพัดง่ายๆนะคะ สับปะรดสีอีกแล้วนะคะ ใครที่เข้าไปชมสวนสับปะรดสีข้างในแล้วนะคะ อยากได้ติดมือกลับบ้านเนี่ย ข้างหน้ามีขายค่ะ แต่วันนี้มีให้เลือกแค่2สีนะคะ สีเหลืองกับสีส้ม ต้นนี้นะคะ สับปะรดสีก็จัดเป็นไม้ฟอกอากาศที่น่าปลูกในบ้านอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศชั้นดีเลยค่ะ ต่อมาลิ้นมังกรค่ะ นี่เป็นลิ้นมังกรด่างนะคะ เฟมนะคะ เขาก็จะมีชื่อของเขาค่ะ 120 สำหรับนกก็ถือว่าไม่แพงค่ะ ออกสีเขียว สีเหลือง สีทองนะคะ ต่อมาเป็นอากาเว่ค่ะ อันนี้ก็ไม่แพงอีกเช่นกันค่ะ ต้นด้านบนจะต้นละ200 ข้างบนเป็นถังทองนะคะ ถังทองราคา700 บาท ถ้ามองด้วยตาเปล่านะว่าน่าจะประมาณกระถาง8นิ้วค่ะ ถังทองจัดเป็นหนึ่งในแคคตัสที่เยอะที่สุดในสวนนงนุชเลยค่ะ ถ้าใครชมแล้วแล้วอยากได้ติดมือกลับบ้าน ก็อย่าลืมแวะมาช็อปได้เลยค่ะ ร้านเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ มาดูโซนกระบองเพชรหรือว่าโซนแคคตัสนะคะ โซนนี้จะ 25 บาท มีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ ก็มีแมม มีดาวล้อมเดือนนะคะ น้ำพิกุลนะคะ แล้วก็นิ้วหน้านิ้วทอง และหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ จริงๆมีหลายราคา แต่ว่าโต๊ะเนี้ยจะอยู่ที่ 25 บาทนะคะ ส่วนนี้เป็นไม้กราฟค่ะ ก็จะเป็นหัวสีนะคะ โรบิเวียหัวสีนะคะ ถังทอง กระบองเงิน กระบองทองนะคะ กีบมะเฟืองนะคะ ยิมโนหัวสีนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ โต๊ะนี้จะอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ ตอกราฟที่เห็นเป็นตอแก้วมังกร มาอีกโต๊ะหนึ่งนะคะ โต๊ะนี้ก็จะเป็นฮาวเทียซะส่วนมาก มีหนามกระดาษนะคะ มีกุหลาบหินนะคะ พรมเปอร์เซียนะคะ ต้นนี้ 50 บาทค่ะ สำหรับหนามกระดาษ 50 บาทนะว่าราคาไม่แพงเลยนะคะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ราคา 50 บาท อันนี้ก็จะเป็นฮาวเทียค่ะ โต๊ะนี้ราคา 100 บาทค่ะ ไม้อวบน้ำกุหลาบหินนะคะ สีดำนะคะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายในบ้านเราค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะคะ มาโต๊ะนี้นะคะ โต๊ะนี้ก็จะมี ยิมโนนะคะ ยิมโนไซส์ใหญ่นะคะ ถังทอง เมโลนะคะ ก็ฮาวเทียด้วย ฮาวเทียเป็นฟอร์มกอแล้วค่ะ ซื้อไปเนี่ยสามารถไปแยกหน่อได้นะคะ แล้วก็มีตอบลูนะคะ ทองค่ะ ตอบลูนะคะ โฉมสกาว แล้วก็มีแมมนะคะ มีดาวล้อมเดือนนะคะ มาดูสับปะรดสีค่ะ สับปะรดสีด้านบนข้างล่างเป็น คราวฤาษีนะคะ ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยเพราะว่าอันนี้เป็นพุ่มใหญ่ค่ะ แล้วก็บอนสีค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ มีไม่เยอะแต่ก็มีนะคะ ต่อมาก็จะเป็นโซนไม้ใบสีเขียวนะคะ อันนี้กระถางละ 100 บาท สำหรับเฟิร์นนกว่าไม่แพงนะคะ โต๊ะนี้เป็นอโกนิมาอัญมณีค่ะ 50 บาทนกว่า อันนี้ก็ไม่แพงอีกเช่นกันค่ะ ก็เป็นไม้อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นกค่อนข้างชอบนะคะ ช่วงนี้ก็จะ หาติดไม้ติดมือมาเวลาที่ไปร้านต้นไม้นะคะ ข้างในสวนนงนุชเนี่ยเป็นทุ่งเลยค่ะ เห็นข้างในแล้วอยากได้นะคะ ก็เลยออกมาซื้อข้างหน้านะคะ แต่ก็จะมีจำหน่ายไม่กี่สายพันธุ์ค่ะ ถัดมาก็อโกนิมาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือพันธุ์สยามออโรราค่ะ 50 บาทเช่นกันนะคะ เป็นไม้ใบสวยนะคะ มีลักษณะให้เราเลือกหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้พลูฉลุค่ะ 50 บาทนะคะ กระถางค่อนข้างใหญ่เลย มีหลายต้นนะคะ ในกระถางเดียวกันประมาณ 2-3 ต้นค่ะ ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นกชอบนะคะ แสงจันทรา นี่ก็เป็นไม้ใบอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ อันนี้แสงจันทราต้นโตนะคะ100 บาทต้นเมื่อกี้50 บาทค่ะ โกนิมาแล้วก็เฟิร์นนะคะ เฟิร์นก็จะมีหลายสายพันธุ์เหมือนกันค่ะ เศรษฐีเรือนนอกค่ะ สับปะรดสีนะคะ หลังจากที่เดินเที่ยวชมแล้วนะคะส่วนตัวนกคิดว่าราคาจับต้องได้ไม่แพงค่ะแล้วก็ถ้ามาเนี่ยต้องแวะมาซื้อนะคะเพราะว่าต้นเนี่ยไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากนะคะราคาพอดีพอเหมาะพอควรเลยนะคะ ยิ่งสับปะรดสีมีให้เราเลือกซื้อแน่นอนค่ะราคาไม่แพงด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นโซนพลูด่างค่ะ พลูด่างอินเดียนะคะ100 บาทอันนี้ค่อนข้างหายากนะคะ ใครที่อยากจะช็อปต้นไม้กลับบ้านนะคะนกก็แนะนำว่าให้เดินชมสวนให้เสร็จเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นกลับไปที่รถแล้วก็นำรถมาจอดตรงโซนข้างหน้าร้านได้เลยนะคะ แล้วค่อยลงไปเลือกซื้อหรือเราจะเลือกก่อนนะคะเลือกไว้แล้วเราก็เดินไปที่รถแล้วก็ จอดมาซื้อได้นะคะ ไม่ต้องเดินถือกลับไปที่รถไกลค่ะ พลูราชินีหินอ่อนนะคะ ราคา100กระถางราวๆ6 นิ้วค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมนะคะสำหรับร้านต้นไม้ที่สวนนงนุชนะคะจะอยู่ด้านซ้ายมือ ตรงประตูที่เราซื้อบัตรค่ะ จะเขียนว่า Garden Center นะคะเป็นไม้เล็กๆไม้ฟอกอากาศก็มีนะคะราคาไม่แพงอันนี้นกแนะนำเลยค่ะ ใครเคยมาช็อปที่นี่แล้วบ้างนะคะได้ต้นไม้อะไรไปอย่าลืมคอมเมนต์บอกนกลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ